เอยูสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับผมซึ่งได้ปรับ skill มาใหม่นะซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะโดน nerf หรือเปล่าทุกคนเป็นอะไรที่โกงมากนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าโกงเลยได้ไหมเก่งมากนะครับผมใช้คำว่าเก่งมากแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าซามูไรนะครับผมเพราะว่า skill นะถ้าเกิด skill 3ติดนะครับแล้วได้ skill 4จะได้ตีทันทีว้าว เก่งขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่านะครับ มันเป็นตัวที่ใช้ได้แค่บางที่เท่านั้นนะมันไม่ได้ใช้แบบว่าใช้ได้หลากหลายเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบมากนะแล้วยิ่งธาตุมืดเนี่ยอย่างโคตรเท่เลยทุกคน ซึ่งนะครับตัวธาตุมืดเนี่ยเป็นตัวแจกนะตัวนี้นะครับใครที่มาเล่นนานบอกเลยว่ายินดีด้วยนะครับได้ใช้งานแน่ๆเพราะว่า เป็นตัวศาสตร์ที่ชนะธาตุนะครับส่วนใครมีธาตุแสงธาตุแสงก็เก่งนะเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวธาตุมืดเนาะ กันนะครับว่าปรับมาแจ่มขนาดไหนน่าใช้ขนาดไหนเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากคนละ1ไลค์นะครับผม1 Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเนาะตัวนี้นะครับซิเก้หรือซามูไรมืดนะครับผมเป็นสายโจมตีนะ เป็น monster 4ดาวนะครับในเลเวล40 base HP 8,730 นะครับ Attack 9,000 ขอไป Attack 911 นะฮะ Defense 483 แล้วก็ Speed 105 นะครับปกมาได้ cri rate มา 15 เนาะโดย stat โดยรวมนะครับผมถือว่านะครับเป็น monster ที่ แรงนะแรงอย่างเดียวนะครับแรงแบบแรงหูดับเลยทุกคน911อะแรงไหมล่ะส่วนเลือดกับ defense เนาะไม่เป็นไรครับไม่ได้สนใจเพราะว่าเน้นฆ่าเขาอย่างเดียวนะก็คือฆ่าเขาไม่ตายตัวเองก็ตายเองอะไรประมาณนั้นนะก็เลยทำ attack มาสูงแถม awake ได้ cri rate นะเรียกว่าเป็นสายโจมตีที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับอ่ะมาดู skill กันเนาะอันนี้นี่ผมอัพเต็มเลยนะครับเราสามารถฟิวชั่นธาตุน้ำมาอัพได้นะถ้าเกิดว่าใครที่มีเนาะ ตัวนี้นะครับ skill 1นะครับผมเป็นการชักดาบนะโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับโดยมีโอกาส 50% ที่จะติดเกราะแตกเนาะเป็นเวลา2 turn หลังจากใช้ skill แล้วนะครับจะมีโอกาสถึง 20% ที่จะเปิดใช้งาน skill ที่4นะครับผมก็คือ Swap of the Supreme Sky Wolf นะครับผมแล้วก็หากตีติดคีนะจะเพิ่มโอกาสอีก 10% นะครับก็เรียกว่าถ้าตีติดคีมีโอกาส 30% เลยนะที่จะติด skill 4นะครับอัพเต็มนะครับผม damage เพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยบวกเข้าไปอีก 25 นะครับก็ทำให้ มีโอกาสนะครับผม เยอะเลยนะเนี่ยทุกคนเนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะลดพลังนะบวกจากตรงนี้เข้าไปอีกนะครับก็ มีโอกาสถึงเท่าไหร่บวกมาอีก 25 นะครับ50เป็น 75 เนาะ นะครับมีโอกาส 75 เลยนะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ ถ้าผมอ่านอะไรหรือว่ารีวิวอะไรพูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันค่อนข้างดึกนะวันนี้มาดึกนิดนึงนะมาทำคลิปดึกนะครับก็เบอร์นิดนึงอ่ะ skill 2นะครับเป็นการโจมตีอย่างรวดเร็ว2ครั้งนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn ก็คือ ตีติดพิษนั่นเองเนาะหากใช้ skill นะครับใน turn ของตนจะมีโอกาสถึง 30% นะที่จะเปิดใช้นะครับ ใช้งานเนาะ skill ที่ 4 แล้วกันนะชื่อมันค่อนข้างยาวนะครับและหากตีติด cri ก็จะบวกโอกาสได้20นะครับก็ทำให้ skill ที่2เนี่ยมีโอกาสถึง 50% ที่จะติด skill 4นะครับ อัพเต็มนะ damage เพิ่มขึ้น cooldown เหลือแค่3 turn นะครับมาถึง skill highlight skill ultimate นะครับผม Dark Slash นะครับเป็นการโจมตีถึง2ครั้งนะครับด้วยพลังแห่งความมืดมน หากศัตรูติดเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่นะก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับเรียกว่า ปกติแล้วเนี่ยศัตรูตีเกราะแตกอยู่แล้วทุกคนนะครับเวลาใช้เนี่ยนะตัวไหนที่เกราะแตกโดนแรงเข้าไป 25% และถ้าเป็นธาตุแสงนะครับความเสียหายจะเพิ่มอีก 30 นะครับเรียกว่าตีธาตุแสงเนี่ยคุณคิดดูดิ ความเสียหายเพิ่มอีก 25 นะครับแล้วจะเหมือนเพิ่มอีก 30อ่ะโอ้โหบอกเลยว่าธาตุแสงตัวแท้งๆยืนกันไม่อยู่หรอกนะครับ หลังจากใช้ skill เนาะก็จะมีโอกาสถึง 70% นะครับที่จะเปิดใช้งาน skill ที่ 4 นะ Sword of the Supreme Sky Wolf นะครับและเกิดหากตีติด cri นะครับผมก็จะเปิดโอกาสใช้งานอีก 30 รวมเป็นนะครับ โอกาส 100% เลยนะใช้ skill 3 นะครับติด <laughs> skill 3ติด skill 4 นะครับผมอัพเต็ม cooldown 4 turn นะแล้วก็ได้เป็นเพิ่มขึ้นนะครับมาดู skill highlight กันบ้างครับทุกคนนะ skill ที่ 4 นะครับซึ่งมี monster ไม่กี่ตัวนะที่มี skill ที่ 4 นะครับเป็นการโจมตีด้วย skill ลับนะครับเพื่อสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงโดยไม่สนเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับเรียกว่าคุณฝั่งตรงข้ามมันจะมีอะไรอยู่ก็เถอะนะ มี buff อมตะนะก็มันก็ไม่สนทุกคนเนี่ยมันไม่สนอะไรเลยนะมันตีรุนแรงเลยนะครับ ก็เรียกว่านะครับผม skill นี้จะใช้งานได้ทันทีนะเมื่อก่อนจะมีอะไรมีเกราะมีปีกใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ skill ติดก็ติดเลยตีเลยเพลี้ยเข้าไปให้นะครับเรียบร้อยนะครับ damage อัพเต็ม skill นี้อัพเต็มก็ดีนะเพราะว่า damage บวกเข้าไปอีก30เลยนะครับ มาถึงเรื่องของ rune นะตัวนี้ผมทำเป็น Swift Blade นะครับเพราะว่าอยากให้น้อง ทีม3เนาะอยากให้ speed มันสูงนิดนึงหรือใครนะครับที่อยากได้แรงกว่านี้ อยากได้แรงกว่านี้แบบไปทีรู้เรื่องเลยทุกคนก็ใส่เป็นพิฆาตดาบนะครับหรือว่าใส่เป็นโทสะดาบก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมชอบเป็น Swift Blade นะครับถ้าผมไม่ทำโทสะหรือทำ rune อย่างอื่นเนี่ย rune ผมมันไม่ได้นะ มันออกที่หลังเขานะครับผม ก็เน้น speed เน้น attack นะครับผมแล้วก็ cri rate เนาะ cri rate 100ได้จะดีมากนะอันนี้ผมทำ cri rate 100เลยนะเพราะว่า skill 3มันตี2ครั้งถูกไหมแล้วก็ติด ultimate ได้ฟันอีกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น attack นะครับเนี่ยการที่เราทำ rune swift อะมันทำ rune ไม่ค่อยยากนะเพราะว่า speed มัน ช่วยเราอยู่แล้วนะเวลาใส่4เม็ดนะได้ speed มา25ฟรีๆเลยนะครับผม rune ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้นะ artifact นะครับผมแนะนำว่าใส่เป็น damage ไปเลยนะแล้วก็นะครับถ้าคุณใส่ artifact เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีสวยๆนะ skill 3 cri damage ไปเลยนะครับแล้วก็ skill 4 cri damage นะแล้วก็ damage นะครับแรงตาม attack นะครับ damage แรงตาม speed นะ ประมาณนี้เลยใส่ไปได้เลยนะทุกคนนะ สำหรับ artifact เนาะของผมก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมี artifact ใส่นะอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ skill นะครับ ถามว่าไปเล่นที่ไหนได้บ้างเนาะแน่นอนนะเราต้องไปเล่น arena อยู่แล้วทุกคน <laughs> เราทำมาเล่น arena อ่ะเดี๋ยวไปลองเลยแล้วกันเดี๋ยวไปลองทีมนี้เนาะอันนี้นะครับผมใส่เป็น lead speed นะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมเปลี่ยน lead เนี่ยนะครับมันจะออกก่อนหรือหลังนะเพราะว่า speed มัน105บวก140ใช่ไหมอันนี้มัน speed 108บวก136ก็คิดว่านะครับ108บวก36น่าจะเร็วกว่า140ถูกไหม4 4กับ5ไม่แน่ทุกคนถ้าเกิดไม่ได้ใช้ lead speed นะ อันนี้4นะครับไม่ได้ใช้ lead speed นะครับ น้องจะออกก่อนนะถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย เจอแบบนี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนใช้สลัดอีกตัวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันออกก่อน <laughs> เดี๋ยวมันออกก่อนทุกคนเนี่ยอันนี้เลย186แล้วกันนะจะได้แบบออก แล้วก็ขออนุญาตใช้ lead 44นะครับอ่ะลองไปดูบ้านนี้นะครับทนไหวหรือเปล่าทน damage ไหวไหม อันนี้เรียกว่าเอาแบบแรงๆเลยนะเอาแบบตี arc แสงตีไอเนี่ยเต๋าแสงนะครับเอาแบบดิ้นๆเลยทุกคนแต่ต้องเกาะแตกนะถ้าเกาะไม่แตกก็ตัวใครตัวมันนะอันนี้แม่นร้อยนะ โอเค skill ติดนะเรามาดูกันช้าๆนะครับ skill นี้นะ skill ที่3นะครับตีเท่าไหร่ทุกคนตีคีอยู่แล้วนะเพราะว่ามันคีอยู่แล้ว 16,000 25,000นะครับติดมาแล้วได้ฟันไหม โอ้แม่ง stun ด้วยทุกคนไอ้บ้าเอ้ย มัน stun เราเนี่ยมันสวนนะเมื่อกี้มันสวนนะครับแต่ว่าเห็นไหมใช้ปุ๊บติดปั๊บนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับใครที่มีก็ลองไปสารเล่นดูผมชอบมากทุกคนสนุกเลยนะ อ่ะส่วนบ้านนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวไหมนะซึ่งเดี๋ยวผมใช้เป็น lead speed แล้วกันนะครับแล้วก็ เปลี่ยนสลัดน้ำก่อน <laughs> เปลี่ยนสลัดน้ำก่อนถ้าเปลี่ยน lead นะถ้าเป็น lead เนี่ยผมจะใช้ตัว EX แล้วกันนะผมรู้สึกว่า E เอ้าแต่ EX ผมไม่แม่นร้อยทุกคน ไม่ต้องแหละ EX ไม่แม่นร้อยเดี๋ยวไปทำ rune ใหม่นะเอา speed แม่นร้อยนี่แหละนะครับมา ไม่ใช่ speed แม่นร้อย rune speed ที่มันไวกว่าแล้วก็แม่นร้อยนะเพราะว่านะครับบางทีร้อยมันยังไม่ค่อยติดเลยเพื่อนๆลองดูนะ ลองดูเดี๋ยวลองดูนะว่า skill มันจะเป็นไงบ้างนะครับปึ๊บ ติดหมดไหม อ่ะแล้วก็ ฟันไปเลยครับ ปัก ปักเขาให้ 17,000นะแรงไหม แล้วก็ติดเลยนะครับได้ฟันต่อนะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่สวนนี่นะครับไม่ทันได้สวน เพี้ยให้นะครับโอ้โหเรียกว่า เฟลิคิงน้ำไม่ตายด้วย เฟลิคิงน้ำไม่ตายฮัลโหล จริงปะเนี่ยทำไมเฟลิคิงน้ำฝั่งตรงข้ามก็ถึกจังอะ ทำไมก็ถึกจังเขาจะแรงไหมเพื่อนๆว่าเขามีโอกาสแรงไหมโอ้แรงมาก อันนี้ผมลื่นนะทุกคนนะเจอเฟลิคิงน้ำที่แบบทั้งถึกทั้งแรงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตตีก่อนน่าจะชนะอยู่แล้วมั้งไม่น่าแพ้นะฮะ โอ้เกือบจะแพ้น่าจะแพ้แล้ว น่าจะแพ้แล้วมันตีถูกตัวด้วยนะ Buff ดาบก่อนนะ buff ดาบก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้มาตีเรา ดูมันฉลาดด้วยเพื่อนๆไอตอนเกาะแตกก็ไม่ยอมมาตีนะฮะ ไม่ตายอีกต่างหาก โอเคนะครับผม เป็นไงบ้างพอใช้ได้ไหมสำหรับ นะครับธาตุมืดนะ สมุไรมืดอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งเพื่อนก่อนนะส่งเพื่อนเข้านอนนะครับมันดึกแล้ว <laughs> ไม่ใช่เราไปส่งเพื่อนเอาปีกทุกคนส่งเพื่อนเอาปีกก่อนมาหัวอีกสัก3ปีกนะ ถามว่าถ้าไม่ใช้ใน arena ใช้ที่ไหน World Arena ได้ไหม World Arena ก็น่าจะพอได้นะน่าจะพอได้อยู่แต่ว่าก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ เรามาลองตีบ้านเงือกแสงไหมเงือกแสงที่ มันใครหลายๆคนทราบนะว่าถ้าตีเงือกนะเงือกตายแน่นอนนะครับเพราะว่าเงือกไม่ glancing เนาะไม่มี glancing แล้วนะแต่ว่า glancing ให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าลิจะขัดหรือเปล่าขอตีเกาะแตกหมดได้ไหมได้นะแล้วก็ฟันไปเลยครับผม พีเยียเข้าไปให้ครับผมโอ้โหแล้วก็โดนขัดไหมไม่เรียบร้อยนะคือถ้าอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ฟันนะตายก่อนนะ ถ้าอย่างนี้ตายก่อนเพื่อนๆนะครับใครที่จะลองเล่นนะก็ลองดู skill ดีๆนะ เข้าบ้านคิงนะอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่เล่นได้อยู่นะ อยากเบาเลยเพื่อนๆ ด้วยความที่มันเป็น lead นี่ด้วยแหละนะ lead speed นะครับ มันก็เลยอาจจะ ไม่เห็นผลเท่า lead attack lead attack เนี่ยบอกเลยรู้เรื่องนะเดี๋ยวผมลองหาบ้านเข้าอีกแล้วกันนะครับ ที่จะพาไปดูใน guild war นะทุกคนนะไปดูใน guild war บ้างนะว่าเป็นไงบ้างเนาะ บ้านนี้ล่ะบ้านนี้ไหม บ้านนี้นะครับ บ้านนี้แต่ว่าเขาเป็น lead เป็น lead attack เนาะ lead attack 44นะ คือตัวเนี้ยไม่ผมไม่ได้มาทำอะไรหรอกผมเอามาใช้แค่ lead นะครับ หรือตัวไหนที่มี lead attack 14เพื่อนๆลองดูนะ อันนี้แจมเลยนะฝั่งตรงข้ามกลาง buff ปีก่อนนะครับผมก็ลบไป ปึ๊บนะฮะเพราะว่าผมใช้ lead attack เนาะอาจจะเอาทีหลังนะอ่ะเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับผมเป็นไงบ้าง สวนไหมไอตัวกินขี้สวนไหม นี่นะครับผมเป็นไงติดแล้วนะสวนไหม มันไม่ได้สวนหรอกนะครับเราตีอีกทีทุกคน นี่นะครับแรงไหมโอ้โหว่าไฟไม่ตายนะครับไม่ชุบกลับมาอีกนะครับ งานยาวแล้วเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดู skill ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้เห็นโอ้โหดีเหมือนกันบ้าเลยเนาะ ดีเหมือนกันอะไรเนาะมันอยู่ๆมันตายเลยทุกคน อ่ะนะชุบเลือดกลับมาก่อน เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดู skill กันบ้างนะครับ skill ที่2ไง skill ที่2บ้างไม่ติดนะโอกาสมันน้อยนะไม่เหมือน skill ที่ 3แล้ว skill 3ก็คือมันการันตี 100% อยู่แล้วนะทุกคนนะ skill ที่1นะครับโอเคติดนะแล้วก็ เพียไหมเพียไหมนี่ไม่มี buff ดาบเลยนะ โดนวาไฟตายไหมโอ้โหเอาตรงนะ skill คือ damage เราก็มีนะ <laughs> skill ไม่แรงทุกคนskill แรงไม่พอนะฮะ เรียบร้อยลื่นนะครับ skill 4มันไม่ได้แรงแบบที่เราคิดเนาะไม่ใช่แรงแบบที่เราคิดนะครับเรียบร้อยแตกเลยนะฮะ โอ้โหบ้านนี้อย่าไปยุ่งเขาเลยเนาะเขากันบ้านแบบนี้แล้วนะปล่อยเขาไปนะครับบ้านนี้แล้วกัน บ้านนี้แล้วกันมีเงือกได้เข้าเงือกทุกคนนะจะได้รู้นะจะได้รู้กันไปเลยนะครับ ถามว่าธาตุอื่นเล่นได้ไหมผมกำลังทำธาตุลมนะมีใครอยากดูธาตุลมบ้างถ้าใครอยากดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับเดี๋ยวขึ้น6ดาวธาตุลมคนที่มาเล่นที่หลังอาจจะไม่มีธาตุมืดเนาะเพราะว่าช่วงที่มันแจกนะครับ ตอนนั้นก็แจกหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะ ดูเงือกแสงโดนเข้าไปทุกคน 20,000 นะครับ 20,000 แล้วก็ skill มานะแล้วก็ เพียอีกทีนึงนะโอ้โหค่อนข้างแรงแต่ลิงไม่ตายทุกคน แรงแต่ไม่สุดนะ แรงแต่ไม่สุด อ่ะเดี๋ยวไปดูในซีกันบ้างนะครับซีวอลกิววอลเป็นไงบ้างเนาะ ผมขออนุญาตตีบ้านเพื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอเข้าบ้านใครก็คนนั้นแหละนะครับคนนั้นแหละ ก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีก็ขอยืมรีวิวหน่อย อ่ะบ้านนี้แล้วกันนะครับบ้านนี้แล้วกัน คนนี้บอกว่าพี่บ้านผมอีกแล้วเหรอ <laughs> ไอรีวิวคลิปวันนะพี่เข้าบ้านผมนะผมขอเข้าบ้านนี้แหละนะครับ คือเขามี lead speed ไงเราจะได้ลองไปเลยเนาะ เราจะได้ลองกันให้เห็นชัดๆไปนะครับอ่ะอันนี้ผมเอา speed ขึ้นนะแล้วก็ ใช้เป็นพลลมนะครับพลลมอยู่ไหนพลลม คือถ้าตัวมันมี skill อีกอย่างนะมันมี skill lead อีกอย่างผมว่าเก่งมากเลยนะแต่หลายคนคงบอกว่าพี่พอแล้ว <laughs> นะฮะแค่มันมี skill 4มันก็เหลือเกินแล้วมันเป็นแค่4ดาวไม่ใช่5ดาวนะครับผมอ่ะ ลบ buff นะครับปึ๊บเล่นเกตนะแล้วก็ โอ้โหทุกคน คือนี้ สลัดน้ำบ้าอะไรเนี่ย นี่คือติดนะเห็นไหม เนี่ยพอติดแล้วนะครับคือถ้านะครับจังหวะที่มันติดเกาะแตกไม่หมดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าติดเกาะแตกหมดนะผมว่าตายตอนเพลงดาบล่องนภา skill 4แน่นอนอ่ะนี่ติดหมดนะ แล้วก็ฟันไปเลยนะครับผม แม้ถ้าแสงมันจะโดน damage แรงกว่าเพื่อนเลยนะเนื่องจากมันเป็นธาตุแสงและเป็นคู่แค้นของ นะครับบัตรโตไซทุกคนเป็นไงล่ะเรียบร้อยนะก็เล่นได้นะเล่นได้นะแต่ว่า คือจุดเด่นของมันอะถ้าเป็นธาตุมืดอะมันไม่แพ้ธาตุใครนะมันคือมันตีเข้าหมดอะทุกคนแล้วยิ่งเจอธาตุแสงยิ่งตีแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวที่เคยแจกนะครับแล้วก็มีการปรับสมดุล skill ใหม่ซึ่งบอกว่า ค่อนข้างเทพเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใส่ EX เหมือนกันนะผมอยากได้แรงๆถามว่าแรงไหมก็ Attack 1,900 crit damage 140ผมก็ว่าผมแรงแล้วนะแต่ถ้า rate base แรงกว่านี้ทุกคนแต่ว่ามันจะเล่นยากต่อ combo ยากกว่านี้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดทุกคนชื่นชอบอย่าลืมนะฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe นะเป็นกำลังใจ BLUECHANEL ด้วยใครอยากดูใครโตก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยว ทยอยปั้นมารีวิวให้นะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ